ยี่สิบสองนาทีคุณครูคนนี้ครับเป็นครูเกษียณนะ
เออ
ใครก็ไม่รู้มายิงถล่มบ้านเธอ เนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนั้นหรือเปล่านั่นคือมอเตอร์ไซค์ของผู้ต้องสงสัยครับแต่เธอสันนิษฐานว่ามันเป็นเรื่องปมพิพาทที่ดินแน่ๆเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเล่าให้ฟังครับ
ต่อยอดความสำเร็จแคมเปญ Workation Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือ Fastwork เปิดตัวโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand Season สาม สร้างกระแสการท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคดิจิทัล ขยายฐานกลุ่มเป้าหมายให้เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ อาทิ Digital Nomads Expat และ Freelancers ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ความพิเศษของกิจกรรมในปีนี้นะคะ เราจะมี สอง กิจกรรมที่เกิดขึ้น อันที่ หนึ่ง ก็คือการเดินทางท่องเที่ยวและทำงานเป็นทีมทททจัดให้ กิจกรรมที่ สอง คนทำงานและก็นักท่องเที่ยวก็คือร้อยเดียวเที่ยวได้งาน ทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาจะมีราคาพิเศษก็คือ หนึ่งร้อย เดียว สามารถที่จะใช้บริการได้เลยนะคะ กิจกรรมโครงการจะมีถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้